ในวัน
พร้อมสุดๆครับ
สวัสดีครับแฟนๆครับ
เราก็เราก็ว่าอยู่ไหนก็รออยู่
พร้อมนะครับกำลังจะไปร้านอาหารครับร้านอาหารไทยที่
พร้อมพร้อมหมดแล้ว
ฮ่องกง
คุยได้หน่อยเนี่ยมีคนคุยน้ำเหนียว
เออคืนคืนนี้ทัวร์นะครับฮ่องกงแล้ว
ชอบไป
คุยได้เลย
ยูโรนี่กันนี่หมอกชอบอยู่มันเป็นตัว
ฮัลโหล
เออ
เจบี้บ่ไปสิ
ดูยูมูเตอร์บ้านพี่กุ้งไปที่เนี่ย
เอาพี่เด
มีเรื่องสาวที่
อ๋อเสียนุ่นคืออันเศรษฐีดูไบไหมแบบว่าอาหรับอะแบบอาหรับเจ้าของบ่อน้ำมันนะ
อารับหน้าตื้นที่บ่
ครับ
แดดร้อนอะ
ฮะ
มันเป็นตะโกกอะ
อ่าทางหมดครับ
อะไรทั้งเปียกจะมา
ไม่ได้ได้แล้วเพจคนหนึ่งคน
เป็นไงเนาะ
ผู้หนึ่งเพจไงผู้หนึ่งยูทูบไหมเตรียมไปร้านฮ่องกงมึงสิ
เอายูทูบ
ผู้หนึ่งเพจยูทูบผู้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยูทูบเพราะว่ามันอันนี้ได้อยู่
เตรียมไปร้านฮ่องกงมงกอกพบกันครับแฟนๆสาวน้อย
หมู่เกาะโซโลมอน
ผู้หนึ่งขึ้นยูทูบผู้หนึ่งขึ้น
ขอ ปกแป๊บนึงครับขอปกสักหน่อยนะครับ
ว่าให้แฟนคลับไปเตรียมตัวด้วย
ก็ขอปกนะครับหนึ่งสองไม่เห็นพนนท์บ่
บ่เห็นจังไดระดับเสียดูไบเจ้าของบ่อน้ำมัน
ของแอมเลยล่ะผู้เออยู่ไหน
หนึ่งสองสาม
แอมเด้
เออเป็นไง
แงแจ้งตัวอยู่
เอออ่างเปาเลยดูแลเอาแอมเด้อมาเนี่ย
แปมปอมแปม
เออเออปอมแปมมีอยู่หมู
เออปอมแปม
มันรุ่นเดียวกัน
ฝนตกว่าอยู่บน
พี่เข้มรุ่นเดียวกันแม่นบ่ครับเนี่ยครับรุ่นเดียวกันเลยเนาะ
อยู่จนสุดท้ายเลย
มันผืนใหญ่
อยู่จนสุดท้ายหรือนั่งอยู่ที่
เห็นว่าไหนใส่ใส่น้ำมัน
ๆฮะ
สุดท้ายเลย
อ๋อ
ขับรถบัสนะครับ
ห้อยแต่ถ้าเบิ่งแต่ขาถ้าเบิ่งแต่เกิบเนี่ยว่าแม่นนี่จำผิดเลยนี่
ว่ามาอยากมาเห็นหมด
โอ้ยเดี๋ยวผมจะซื้อเอามูลแล้วเนาะครูอยู่หัน
มาขอนแก่นแล้วขอนแก่นมงปก
มงกุฎไปสาม
เห็นว่าอยู่หน้าปกน่ะมงปก
ผมมาครับแบตหมดก็สายชาร์จอยู่กับ
มึงในแชทแล้วมึงใน
มาเดียว
ในเฟซแล้ว
เดียว
มาคนเดียว
มาคนเดียวร้อยร้อยแปดสิบคนแล้วก็อะไร
ไม่แข่งกันหมด
คนมาก่อนก็สบายก่อนเลยอะ
โอ้ได้นอนสองชั่วโมงครับ
เออ
เพราะเมื่อเช้าได้นอนแค่ห้าชั่วโมง
ครบ
นี่คราวนี้ได้นอนได้เก้าครบเก้าชั่วโมงพอดีเลย
ที่ไป
หนึ่งครบ
ไม่เพราะเรามี GPS อยู่แล้วเราแชร์ไว้เราไปเอาติดจากตรงนั้นนะคุยคุยกับแท็กซี่แท็กซี่มันก็เคยไปเชื่อใครนะมันก็คุยพอได้
คอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์ซ้อนเข้าไปอีก
คุยกันจบเลย
เอ้ามอดอเดี๋ยวมอดอมาเลยมอดอผู้จัดการมอดอมา
มาเดียวกำลังลงไปว่าเดียวมาหา
นี่แม่จะไม่ได้เดิน
เมื่อคืนเจอเบียร์ไปอันข้าวละสามพันหกยิ้มเลยก่อน
ผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้มาเจอสาวไอ้
ลงมาไป
เปล่า
อ่าโอเคโอเค
โอเค understand
กำลัง
yeah
อยู่
yeah
ซัมไซโต
มาฮ่องกงเพิ่งตังค์หมดตังค์ไปสามร้อยเหรียญไปสี่ร้อยเหรียญไปฮ่องกงดีดีกับว่ากล้าซื้อกินแพงปวดนึกว่าเป็นตะแสบ
อย่าไปแรงเด็กนิ่งไทยแต่ละเด็กนิ่งไทยไม่ได้กิน
จิ้มฮะ
ซื้อลาบซื้อก้อยพออะไรบ่
อะไรนะครับ
ซื้อลาบซื้อก้อยไม่ได้
ใช่ ไม่ใช่มันแพงก็กินได้แต่ว่ามันไม่น่ากิน
มันไม่
มันไม่ไม่ถูกปากเราเราไม่เคยกิน
แมนถ้ามันแพงแล้วมันสมราคามันก็กินได้
ต้องมาเซเว่นมาข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
ครับออมแอมสั่งมาร้อยห้าสิบกินก็ไม่หมดเป็นเส้นอะมันบอกว่าโอ๊ยไม่อร่อยเลยเสียดายมันแปดร้อยเจ็ดร้อย
เอาแอบไปด้วยป่ะเนี่ย
ไปครับ
คือคือพอเลี้ยง
พอเลี้ยงสุด
พอเลี้ยง
ว่าซ้ำกันจักมือได้ยังแต่งตัวไหม
เลย
เสียเนาะเรียนดีลูกพอลูกพอเลี้ยง
แต่พบปะแฟนๆนะครับ
ปอมแปมปอมแปมพวกกำลังลงลิฟต์มาแล้ว
เดี๋ยวนี่ฟรี
บาสชั่วโมงเดียวแสนเอ็ดนาทีน่ะ
เนียนครับ
นี่
นี่แหละ
ทิกตอกกัน
เออ
อันที่ยืนเดาอยู่ทั้งอันนาดิสนีย์นั่นดิ
บัววันที่เห็นนี่ไหม
เมื่องานนี่เด้
นอนแล้วบ่แม่
คือท่านไหนนอนอยู่
ดี
ถ้าจะนอนด้วยกันไปอาบน้ำแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์
คือไรคือไรไม่มาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมกำลังจะขึ้นไลน์นะครับ ทุกคนโอเคพร้อมครับ
โอ้การใช้วิไลศิลป์
ทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ก็เดี๋ยวเอาเนี้ยแต่งหน้าแต่งอย่างเลยก็เดี๋ยวคิดว่าสิ่งนี้รับจบแล้วก็ได้เตรียม
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็
จะแต่งขึ้น
อ่าที่ห้องผมครับกำลังเตรียมเตรียมตัวที่จะไปร้านร้านไหนก่อน
พบปะ FC แฟนคลับ อยู่ทางฮ่องกง
ร้านของผม
ไม่ร้าน
เพิ่นถ่าอยู่เด้ เห็นพี่น้องแฟนๆมาคอมเมนต์หลายครับ
กำลังจะไปเตรียมตัวครับ
ไส้โบ
เตรียมตัวไป
ทำใจโป
เออร้านใหม่ซัมไซ
ซัมเซโป
ซัมไซโป
ไซโป
อยู่ย่านมงก๊กครับผม
ย่านนั้นก็
อ๋อร้านขอนแก่นอยู่ร้านมงมงโอ้ยมันมองกอก
มงก๊อกร้านนั้นก็ครับ
มงกุฎ
ร้านขอนแก่น
ร้านมงก๊อก
อะไรอย่างบอกเขาอยู่นี่
แล้วเสร็จจากร้านขอนแก่นแล้วเขายังสิไปร้านไม้ชื่อร้านไม้
ไปลงน้ำไปบอกบ้านโรงแรมก็ถือเลย
เจอกันนะครับแฟนๆครับที่ว่ามาเยี่ยมผมสุขซื้อดอก
แถวไหน
ฉันมาแล้วมันก็ดีบ่คือที่เนาะเดี๋ยวนี้แม่นบ่แม่นบ่พี่ใหญ่กาว่าได้บอกพี่ว่าพี่ว่าน้องเนาะอันบ่
ครับ
ให้เราเออ
น้องถ่ายอยู่
ครับเป็นการ
มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน
สั่งสีสันสั่งสีสันพี่น้องฮ่องกงเฮามาถามข่าวทางเฮาพี่น้องไหมเป้าหมายหลักเฮาก็คือมาไหว้พระเออมาขอพร มาดิสนีย์แลนด์มาเยี่ยมชมมาผ่อนคลายมา relax นะครับ แต่ว่าการร้องเพลงนี้ก็คือ
ลองมวนไหม
มาสนุกก็ซื้อ
พบปะ
แมนครับเราก็
พบปะกินข้าวกินน้ำเนาะ
แมนครับ
คนไทยอยู่ในฮ่องกงนะ
แมนครับ
ลองมวนนี่แหละ
หน้าปก
ร้านแรกที่จะไปร้านนะครับ
ซ้ำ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 
ร้านขอนแก่นครับ
อันนี้ซ้ำเอาซ้ำ
แล้วก็พูดตรงๆว่าไม่มีค่าตัวครับคือไปพ่อพี่พ่อน้องนะครับแฟนๆเป็น
ตามไปเที่ยวตามไปเที่ยว
นะครับต่างมาพ่อพี่พ่อน้องนะครับแล้วก็เขาบริมาร้องเพลงโดยตรงเออ
มาแล้ว
โอ้เขียนปกปิด
ไอ้จะถามว่าไอ้แม่กินข้าวไปวันนั้นส่งกินข้าวได้ยัง
จะไปกินที่ร้านนะครับตอนนี้
เอาดิลุงยาไหมเอาน้ำไปไหมเออ
ไปร้านก็ก็เรียกผมครับเขียนโพสต์เขามา
จะไปลองเพลงกัน
เครื่องไม่มีเลย
เพลงจังปังกันบ่
คือสีเศร้าเมื่อยแล้วเนาะทุกคนเราสัญญา
เอาบีก็ไปดิตรง
ไป
ไหนที่มีไม่
กับทีมงาน
ไปไปจะจะไปจะบอกหนูอยู่แล้วนางไปไหน
อ่าโอเคพี่น้องครับทางร้านอาหารไทยนะครับ ที่บอสโจเลยบอกไปเมื่อสักครู่นะครับเตรียมรอนะครับพบปะกันได้ครับพี่น้องครับ ถือว่าไปมวนกันครับ ไม่ใช่ไปรับจ้างอะไรใดๆนะครับถือว่าไปมวนซืนกันซื่อๆนะครับพี่น้องแฟนๆครับอ่าพบปะกันครับ สวัสดีครับ